ครับสวัสดีครับพี่น้อง แฟนคลับทุกคนทุกท่านครับ ผู้มีเกียรติสูงส่งทุกคนทุกท่าน ครับช่วง ค่ำค่ำ สิบห้านาฬิกายี่สิบห้านาที ครับขอรายงานตัวครับ ช่องคนรักเกษตรสวนพิรมไพร ผ้าพีพระน้อง เยี่ยมชม การเคลื่อนไหวครับคือเฮาก็เฮ็ดไป ทำแปลงผัก เป็นผักคะน้าผักทางสายลงดินครับ คะน้าเห็ดหอม กระลงเดี๋ยวปลูกไม้ครับพี่น้อง รับชม แบบอย่างครับแปลงผักสาธิต ร่วมด้วยช่วยกัน ขยันอยู่กับ ครอบครัวครับพี่น้อง เฮากะ ขอ ให้พี่น้องเข้ามา เป็นกำลังแรงใจครับ ตีชมครับพี่น้องตีชม นี่เป็นแปลงผัก แบบตัวอย่างครับ เฮากะเฮ็ดไป ตามความคิดของเฮาล่ะครับพี่น้อง เฮากะเฮ็ดได้ เป็นไป ตามต้นฉบับของเจ้าของเองครับ ครับ สำหรับผู้ที่ กำลัง มองหา มองหา การ ที่เฮ็ดที่ทำ ภาคส่วนของทางส่วนของเฮาก็สิขอเป็น แบบอย่าง นำให้พี่น้องรับชมครับพี่น้องทุกคน ก่อนอื่น ก็ขอ เว้าถึงแฟนคลับ ทุกคนเพื่อนๆครับพร้อมทั้งเพื่อนพ้อง น้องพี เอ ไอ ทุกคน เขามาเยี่ยมชม แปลงผักปลอดสารครับ เกษตรปลอดสารพี่น้องเกษตรที่ดีก็ต้องเฮ็ดให้ก็เป็นเกษตรที่ยืนหยัดอยู่ได้ด้วยลำแข้งตัวเองและเป็นเกษตรที่ ปราศจากสาร เคมี ที่จะมาเขามาใส่ในสวนเฮาก็ หลีกเลี่ยงครับพี่น้องเพื่อนๆทุกคน จะเป็นคะน้าเห็ดหอม กำลัง ครับกำลังฟื้นฟื้นฟื้นโตแล้วพี่น้องกำลังตั้งโตได้ กำลังสิงอกงาม เฮาก็เฮ็ดเป็นไอเดีย ออกไอเดียครับให้เบิ่งงามหูงามตาแล้วพี่น้อง อ่าเฮาก็ชมชมไปครับชมไป ตีชมไปนำ อันใดที่สามารถให้เฮา เปลี่ยนแปลง ช่องทาง ภาคปฏิบัติ ก็เป็นเรื่อง ของ ผู้ที่ชอบครับ ผมก็สิพาอัปเดตเยี่ยมชม สถานที่ ที่เฮ็ดเป็น แปลงผักแบบ ตัวอย่างและปลอดสาร อ่า น้องๆทุกคน อ่าที่เขามา เยี่ยมชมก็ ขอ กำลังแรงใจทุกคนครับ อ่าเข้ามา กดไลค์กดติดตามกดไลค์กดแชร์เฮาก็สิ ขอเอาภาพ ทางหัวทางสวนเฮาส่งต่อให้พี่ให้น้อง อ่าเบิ่งแยงเยี่ยมชม อ่าดีซ้ำมี ดีซ้ำเห็นแหละครับอ่าเฮาก็นี่แหละครับวิถี อ่า ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ เฮาก็สามารถเฮ็ดขึ้นได้ครับเฮ็ด ปรับเปลี่ยน แก้ไขอันใดที่ยังขาดยังเกิน เฮาก็ค่อยเฮ็ดค่อยทำล่ะพี่น้องค่อยเฮ็ดค่อยทำ อ่าเข้ามาเบิ่งครับอีพ่ออีแม่ <laughs> อ่า เบิ่งแนวที่ อ่าเป็นประโยชน์ครับอ่าอีพ่ออีแม่เฮาผู้อยู่ไกลอยู่ไกลเพิ่นผู้เฒ่าเก่าโบราณ อ่าเพิ่นมักปลูกผัก อ่าเข้ามาเบิ่งครับวิวัฒนาการยุคใหม่ อ่าทั้งคุณพ่อคุณแม่เพิ่นก็เข้ามาเบิ่งครับเฮาก็เว้าตามภาษาพื้นบ้าน ง่ายๆ อ่าอันที่เป็นซุ้มเป็นโดมนี่บ่แม่นฮ้านหมอลำกลอนนี่แม่เอ้ย <laughs> อ่ามันเป็นฮ้านหมอลำกลอนจริงครับเป็นข้างผักอ่าข้างบักบวบ อ่าข้าง อ่า บักบวบหอมเฮาครับ อ่าเบิ่งเอาครับพี่น้อง อ่าหน่วยใหญ่อ่อนต้นเตียนอยู่ผู้ใดมักม่วนก็มาทางพี่โลด <laughs> อ่ามีฮอดไม้ย้อนอ่อนต้นเตียนอยู่อยากฟ้อนอยากลำก็ร้องเพลงเอาลำเอา <laughs> เกษตรเฮ็ดให้เป็นเกษตรอารมณ์ดีครับ เนี่ยบ่ต้องไปซีเรียสครับพี่น้อง เฮาก็ ทำไป อ่าเบิกบานด้วย ชีวิตจิตใจครับ อ่าเฮ็ดให้ อ่า ไปซีเรียสครับพี่น้องบ่ต้องไปซีเรียสเฮ็ดให้ อ่า จิตใจดีคือหน้าตาเฮาครับ <laughs> อ่า เฮ็ดให้จิตใจเบิกบานเหมือนกับหน้าตา อ่าว่าไปเลยพี่น้อง <laughs> อย่าถืออย่าซ่า คนเฮาเว้าไปนำ อ่า ซีเรียสหลายก็บ่ดีครับ อ่าสำหรับ อ่าทางชนโซนทางนั้นเฮาก็นำเสนอโซนทางนี้ก็ นำเสนอคือเก่าเหมือนเดิมครับจะเฝ้าเปิดเบ้าใน อ่าอันใดที่ อ่าเดิมๆก็เบิ่งครับ ของเก่าดีที่สุดแล้วพี่น้อง <laughs> อ่าเฮาก็เบิ่งเบิ่งกันไป อ่าส่งรอยยิ้มและ อ่าภาพ สีสัน ที่เฮาได้ จัดสรร อ่าแบบต้นฉบับของเฮาครับ อ่าอันใด มีแบบนี้แหละพี่น้องเฮาก็เฮ็ดไป อ่าแปลงผักแบบสาธิตวิชาการ ก็คือ อ่าเป็นศูนย์เรียนรู้กับแม่นครับพี่น้อง อ่าสามารถให้ ความรู้แก่ ลูกหลานทุกคนพี่น้องทุกท่าน ครับการปลูกผักปลูกแบบใดจังสี ปลอดสารปลูกแบบใดเฮาจังสิรักษาบ่งหนอนกำจัดบ่งหนอนให้ปราศจาก บ่ได้ใช้สารเคมี มีวิธีการแนวใดแบบใด ผมอยากให้สอบถามใต้คลิปเอาครับเพราะว่าเฮาอธิบายบรรยาย ทาง แพร่ภาพก็บ่เต็มที่ มีท่านใดสงข้องใจก็อยากรู้จักวิธีการปราบ บ่งหนอน มีวิธี เฮาก็สิขอ ตอบคอมเมนต์ ใต้คลิปเอาครับมีผู้ใดสนใจก็ถามเข้ามา การเปลี่ยนไป ความเป็นอยู่ มันก็มีความสุขแหละพี่น้องเฮาเฮ็ดอันใด แบบ ที่ใจมักก็เกิด สุขความสุขของเฮา ความเบิกบานเคลื่อนความสำราญ ทางจิตใจ พอวิถีชีวิตของผม มักแบบนี้ครับพี่น้องพี่น้องที่มักคือผมบ่ คือผมมักแบบ อยู่แบบเรียบเรียบง่ายเป็นธรรมชาติ เฮาสามารถ เปลี่ยน เปลี่ยนได้ครับเปลี่ยนได้เปลี่ยน เฮาเคยอยู่แบบ หดหู่ อยู่แบบ ลำบากเฮาก็เฮ็ดแบบใหม่ เปลี่ยนชีวิตใหม่ให้เป็น ให้ดีขึ้น พี่น้องทุกคนได้ถึงความสุขได้ถึงความเอิบอิ่มล่ะครับ ได้ถึงความเอิบอิ่ม ได้ถึงเป็นสาระน่ารู้ สู่ลูกหลาน หรือชุมชนพ่อแม่ ครับ ทุกคนทุกท่าน ส่วน ผักสวนครัวรั้วกินได้ก็กำลัง ปลูก ก็ยังบ่ทันได้ฟื้นโตครับพี่น้อง แดดก็แห้งๆหนาวอยู่บ่แพ้ครับ ช่วงนี้เฮาก็ อยู่ใน การดูแลหรือ ปรับปรุง ปลูกไปเรื่อยๆครับปลูกไปเรื่อยๆราวรั้วหรือต้นไม้ มี บักอือบักบวบ เตียงกิ่งเตียงข้าง นำลงไปแล้วพี่น้อง นำลงไปเบิดทุกแนว เฮาก็เฮ็ดให้ ความอุดมสมบูรณ์ของเฮาล่ะครับ ความ เต็มเปี่ยม ด้วย สิ่งที่เฮาคิดอยากเฮ็ดคิดอยากทำล่ะครับ พี่น้องก็เบิ่งเอาวิธี เฮ็ดง่ายๆแบบต้นฉบับเฮาสิเฮ็ดแบบ บ่ได้ใช้ค่าใช้จ่ายบ่ได้ใช้ต้นทุนครับเฮาก็เอา ไม้ไผ่เศษเหลือหลงเหลือเฮาก็มาเฮ็ด เป็นแปลงก็ได้ครับยกเป็นแปลงใส่ฝุ่นใส่ดิน ปรุงในอัตราส่วนเฮาก็ปลูกลงไป เฮ็ดตามใจมักครับเฮ็ดแบบ ลดต้นทุน ครับพี่น้องเฮาก็บ่ได้ไป หา ก้อนอิฐ หาแผ่นกระเบื้องยากครับเฮาก็ เฮ็ดแบบง่ายๆเบิ่งเอาครับดีบ่ดีก็ดีโลดพี่น้อง <laughs> <laughs> กำลังใจของพี่ของน้องน้องพี่น้องน้องนั่นแหละ ที่ได้ นำชมเบิ่งแง่งก็ได้ ติดตามไปเรื่อยๆครับ ครับ สำหรับน้องนุ่ง ผู้ที่มี ใจมัก อย่ายานดำ <laughs> อย่ายานดำกันจะเฮ็ดเกษตรอ่า อ่าบ่อย่ายานดำครับ การเฮ็ดเกษตร อ่าบ่ใช่ปัญหาครับพี่น้อง อ่าเพราะว่าคนทั้งหลาย อ่าโอ้ยที่ว่าตากแดดที่ว่าแหล่บ่ดำบ่ <laughs> อ่าบ่ใช่ปัญหาครับ อ่า บ่ใช่ปัญหา อ่าคนมีใจสยางครับ มี อ่า รอยยิ้มมีศิลปะ ในหัวใจการเฮ็ดการทำก็สามารถ สร้างสรรค์ ด้วย ความคิดด้วยไอเดีย ช่องทาง ของตนเองครับ ก่อนอื่น ครับแฟนคลับ เพื่อนใหม่เพื่อนเก่า ให้กำลังใจกันนะครับ อยู่ผู้เดียวเงียบเงา เงาหงอย <laughs> ขอกำลังใจจากพี่จากน้องเขามา ถามไทยกันได้ครับคอมเมนต์ ถามข่าว เว้าจากันครับ ส่วนผักทางนี้ก็สิเป็น ผักบุ้งผักชี ผักกาดขาวผักกาดดอกครับกำลัง เจริญเติบโต นะพี่น้อง ค่อยๆย่างครับค่อยๆเดินค่อยๆไป เดินทีละก้าวครับกินข้าวทีละคำ ก็อิ่มคือเก่าพี่น้อง ค่อยกินค่อยหย่ำไป <laughs> อ่านำเอา ความ อิ่มหูอิ่มตา ช่องทางล่ะครับช่องทาง เป็น การ เฮ็ดให้ ประกอบอาชีพพยุงอาชีพเป็น อาชีพเสริม ที่สร้างสรรค์ให้เฮา มีทั้ง ความอุดมสมบูรณ์ มีเงินมีทองแหละพี่น้อง ผู้รู้เฮ็ดก็รู้ได้เฮ็ดหลายได้หลายเฮ็ดน้อยได้น้อยครับ <laughs> เฮ็ดหลายได้หลายเฮ็ดน้อยได้น้อย หมุนเวียนเปลี่ยนไปครับก็เป็นเรื่องปกติของ คนเฮา ได้มาจ่ายไป ลงทุนใหม่ ต่อเติมไป ก็เฮ็ดไปครับ เบิ่งคักๆพี่น้องบ่แม่นหันหมอลำก่อนจริงแล้วนี่เด้อ <laughs> อ่าอ่าเป็นภาพรวมครับมามักม่วนมักสนุกมือใดอารมณ์ดีก็ร้องเพลงได้เลยพี่น้องไม่วันต้นเตียน บวบหอมครับ ลูกสวยหน่วยงาม ผลใหญ่ดี อ่าเฮากะ พาพี่น้องรับชม ผู้ที่ มัก เกษตรอินทรีย์ ก็เข้ามาเบิ่งครับ เบิ่ง แบบอย่าง ออกไอเดียของแต่ละคน มักแบบใดเฮาก็เฮ็ดไปครับเฮ็ดไป ครับสำหรับ ผม เพิ่นถามผมว่าอยู่ไสซั่น บ้านผมก็อยู่อุดรนะพี่น้อง ลูกอีสานเกษตรอีสาน ขนาดแท้ คนอุดรเบิดสิ้นเบิดตอนล่ะครับเกษตรลูกอีสานพันธุ์ข้าวเหนียว ของแท้พี่น้อง <laughs> บ่รวยแต่ใจมักครับบ่รวยแต่ใจมัก เฮาเฮ็ดให้ เฮา มีความสุขแล้วก็ มีอยู่มีกินครับพี่น้อง ก็ เป็นประโยชน์อย่างมหาศาลครับ ปลูกลงไป ทุกอย่างให้อังไปโลดพี่น้อง ปลูกให้เนียนให้นาไปโลด การปลูกไร้ขีดจำกัดครับการเฮ็ดก็ไร้ขีดจำกัด คนมักก็ไร้ขีดจำกัดคือกันครับ <laughs> คนมักภาคเกษตรพี่น้อง ลองเฮ็ดลองทำ ลองปฏิบัติเบิ่งครับ ค่อยเปลี่ยนค่อยไปแล้วครับพี่น้อง การที่เฮาสิมาเฮ็ด ขึ้นมือหนึ่งสองมือสิให้งามล้นกับบ่แม่นแล้วครับ <laughs> ก็ดูกับการ เอาใจใส่ ไก่งามพอขนคนงามพอเตียงก็บ่แตกต่างกันหรอกพี่น้องพืชผักคือกันนะครับ เฮาก็ ดูแลเขาไป ด้วยความเป็นห่วงเป็นใย เอามาฝาก น้องนุ่งลูกหลานพ่อแม่ ผู้ที่เฮ็ดเกษตร ก็ให้มีการ ปรับปรุงครับปรับปรุงเฮาก็เป็นเกษตร อ่าบ่แม่นเกษตรคนรวยครับพี่น้องก็บ่หรูหราเวอร์ว่าคือเพิ่นเฮาก็เฮ็ดไป ตามวิถีชีวิตที่พอเพียงอยู่แบบพอเพียงและเพียงพอ อ่าทำไปเฮ็ดไป ดีซ้ำมีดีซ้ำเห็นครับพี่น้อง อ่าสำหรับผู้อยู่ อ่าใกล้ๆก็เข้ามาเบิ่งได้ครับเข้ามาหา อ่าเข้ามาหาเฮ็ดความรู้เข้ามาหา ศึกษาดูงานครับบ่เสียหายพี่น้อง เข้ามาศึกษาดูงาน อ่าเบิ่งไปมีอะไรเฮาก็ ให้พี่ให้น้อง ได้เบิดครับอ่ามีอันใดเฮาพอแบ่งปันเฮาก็แบ่งปันไป อ่าเฮาเฮ็ดเกษตรเฮาก็มีการแบ่งปันแหละครับพี่น้องให้พี่ให้น้องทุกภาคส่วน ทุกทุกคน อ่ามานำเบิ่งนำแยงครับ อ่านำเบิ่งนำแยงพี่น้อง อ่าเบิ่งเอาครับชมเอา ที่เนี่ยที่ครับว่าใส่ปัญปัญหาครับว่าอันตรายครับเพราะว่าสภาพที่ อ่าของผมก็เป็น สภาพที่ อ่าแบบนี้แหละครับดินควายดินเอียงดินเคียงดินดินเคียงดินอ่า ทั้งสี่ละ อ่าพี่น้องก็เป็นไปแบบนี้แหละเป็นสภาพดินทรายครับ ปรุงยากรักษายากเฮาก็ อ่าเฮ็ดด้วยใจครับ อ่าคนใจใหญ่กว่าโตพี่น้อง <laughs> พา ฝากด้วยใจครับฝากด้วยใจเอาฝากพี่ฝากน้องเขามาเบิงเยี่ยมชมแล้วก็ให้ กำลังใจครับเป็นสิ่งที่ประเสริฐของ ทุกคน ช่องทางภาคส่วน ดูแลเบิ่งแยงซึ่งกันและกัน ต่อไปเราก็จะนำภาพดีๆ นำเสนอพี่น้อง รับชมต่อไปครับ บ่ว่าหลายอย่างห่างครับพี่น้อง เฮ็ดงานก็ เราก็ได้พัก เราก็ได้พักพี่น้อง ก็ ขอ ให้ทุกคนทุกท่านเข้ามา แบ่งปัน กำลังใจหนึ่งกำลังใจคนละหนึ่งกำลังใจ ติดตามกดไลค์กดแชร์ บอกต่อบอกจา ทักถามพูดคุยกันได้ครับ เฮา คนอีสาน คนบ้านเดียวกันครับ ทุกภาคส่วน เปิดกว้าง แลกเปลี่ยน ดูแลเบิ่งแยงกันครับ ครับสุดท้ายนี้ก็ ขอเสียไว้ซ้ำนี้ก่อนครับพี่น้อง ขอ ทำงานต่อ ครับ ทุกกำลังใจ เป็นสิ่งที่ดีงามและประเสริฐ ขอบคุณขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามา นำเบิ่งแยงติดตาม รับชมเป็นกำลังแรงใจครับสวัสดีและขอบคุณครับ